ยำมะนาวน้ำพริกหมูกระจกที่ว่าเปรี้ยว ยังไม่เปรี้ยวเท่ากลิ่นตัว ยำมะนาวแซลมอนจากของในเซเว่นตอน 4 ทุ่มกันทุกคน สูตรนี้เขาบอกว่าคนไม่กินเปรี้ยวกินได้
วันก่อนเราเจอคลิปคนกินยำมะนาวตอนดึก เปรี้ยวปากเลยไปเดินหาวัตถุดิบในเซเว่น ลองทำยำมะนาวสูตรง่ายๆกันทุกคน ใส่น้ำยำปลาร้า น้ำตาลกับแซลมอนในตู้เย็น
ปิดท้ายด้วยน้ำพริกกากหมูแม่แอลนะ อันนี้เป็นรสเผ็ดมาก เรากินบ่อยมากในเซเว่น มาตื่นยังอ่ะ บ้านสั่นขนาดนี้ จัดจ้านถึงเครื่องมาก มันจะไม่นัวได้ไงอ่ะทุกคน ใครจะไปเชื่อว่านี่คือสูตรในเซเว่น แซลมอนคลุกน้ำพริกกากหมูฉ่ำๆ
อร่อยว่ะ
กากหมูยังไม่จุใจ ใส่น้ำพริกกากหมูรสต้มยำไปเพิ่มนะ ไปจ้า แซลมอนฉ่ำๆ มะนาวฉ่ำๆ หวาน น้ำลายแตก
มึงต้องกินมะนาวก่อนเพื่อเปิดต่อมรับรส
ดูทรงน่าจะปิดเลย โชะ โซะ แม่ โอมากาเสะเจอแม่แอลไปคือชิดซ้ายอ่ะ เราไม่ลืมทุกคนนะ อ้าปากเร็วแซลมอน อ้า
กินเข้าไป กินเข้าไป
แม่เอารับลูกสาวเพิ่มปะ นี่แซลมอนป้อนน้อง
แล้วมึงกลืนเต็มปากเลย เดี๋ยวนะ มึงยัดอะไรเข้าไปข้างในปะ แต่คือมันกูไม่รู้เนี่ย
ยำมะนาวแค่นี้มันจะไปหย่องอะไรอะ ยังไม่เปรี้ยวเท่ากลิ่นตัวมึงเลย จัดไปทุกคนอย่าให้เสียศักดิ์ศรี หวานมาก คนไม่กินเปรี้ยวกินได้มึง
ฟันมึงมีอะไรติดปะ เขาขายแล้วจ้ะ
เอาจริงแค่น้ำพริกโปะบนข้าวก็คือเลิศแล้วทุกคน ไม่ต้องไปปอกมะนาวอยู่ 2 ชั่วโมง ซองแบบนี้เซเว่นเลยนะทุกคน รสต้มยำเด็ดมาก เครื่องเขาถึงอะ